สวัสดีครับ ผมเอ็มมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลสปอร์ตทัวร์นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับกลุ่ม E นัดที่ 6 นะครับระหว่างยูนิยงแซงกิลุสนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเข้ารอบไปแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ TikTok ของทางไปดูบอลด้วยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับเรามีการจัดทัวร์ดูบอลลิเวอร์พูลพบคริสตัลพาเลซนะครับช่วงสงกรานต์2567นะครับทัวร์2สนามเที่ยว3เมืองนะครับ11ถึง16 เมษายน2567นะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถแอด LINE gotostadiums นะครับสำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปกับเรานะครับหรือว่าจะสอบถามตั๋วฟุตบอลก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับไปดูอันดับตารางคะแนนของกลุ่ม E เล็กน้อยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับ5นัดมี 12 แต้มนะครับยังไงเข้ารอบเป็นที่ 1 ของกลุ่มนะครับเนี่ยที่ ยูนิยงแซงกิลุสนะครับอยู่อันดับ 3 ของกลุ่มนะ5นัดมี 5 แต้มนะครับนัดนี้ต้องชนะสถานเดียวแล้วไปลุ้นให้ตูลูสแพ้ LAK List นะครับถึงจะมีโอกาสเข้ารอบนะครับความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับยูนิยงแซงกิลุสนะครับทีมจ่าฝูงของลีกเบลเยียมนะครับผลงานปีนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับลงเล่น 17 เกมทุกรายการมีสถิติชนะ 13 เสมอ 2 และแพ้แค่ 2 เท่านั้นเองนะครับทิ้งห่างอันดับ 2 ในลีกนะครับอยู่ถึง 6 แต้มนะครับแต่ว่าผลงานในยูโรปาเนี่ยไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่นะครับเป็นที่ 3 กลุ่มอย่างที่ บอกไปก่อนหน้านี้นะครับนันนี้เนี่ยถ้าอยากจะเข้ารอบก็ต้องชนะลิเวอร์พูลให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็ตูลูสต้องแพ้เท่านั้นนะครับปัญหาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับนักเตะของยูนิยงเนี่ยไม่มีเลยนะครับทำให้ทางด้านอเล็กซานเดอร์เบสซินนะครับผู้จัดการทีมสามารถจัดตัวผู้เล่นได้เต็มอัตราศึกอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับมาดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับฟอร์มล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับในฟุตบอลลีกกับพาเลซนะครับถึงแม้จะเล่นไม่ค่อยดีแต่มี 3 แต้มนะครับทำให้ทีมของเจนครอปนะครับทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับจ่าฝูงเดียวๆนะซึ่งช่วงนี้แฟนลิเวอร์พูลก็จะมักจะบอกว่าโอ้หนาวจังเลยนะครับทั้งที่ฝุ่นมาเยอะแยะนะครับแฟนบอลของลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะดีใจนะครับเพราะทีมขึ้นจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับโมซาลาห์นะครับสามารถที่จะยิงลูกที่200ของเขากับลิเวอร์พูลได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับมีคะแนนนะครับ นำหน้านะครับทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับในลีกเนี่ยอยู่1แต้มนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้นะครับมาดูนักเตะบาดเจ็บนะครับก็ยังเป็นตัวเดิมๆที่เจ็บอยู่นะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมีแผลเย็บที่หัวเข่าโจเอมอติฟน่าจะปิดเทอมเรียบร้อยนะครับเดียโก้โจต้าเจ็บกล้ามเนื้อยังไม่กลับมานะครับเซฟานไบเซติดเดียโก้คันทาร่าแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับนี่ก็เจ็บยาวยังไม่มีกำหนดกลับมานะครับทำให้ หลักๆในนัดนี้เนี่ยทางลิเวอร์พูลน่าจะจัดตัวผู้เล่นนะครับตัวจริงผสมสำรองและผสมดาวรุ่งลงแน่นอนนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมนะครับเจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะคือนัดที่แล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะไป 2-0 นะครับแล้วก็ยูนิยงแซงกิลุสนะครับไม่แพ้ใครมา8เกมแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้ใครมา6เกมแล้วเช่นกันนะครับแพ้ครั้งล่าสุดก็คือแพ้ตูลูสในยูโรปาลีกนัดที่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ยูนิยงแซงกิลุสนะครับมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านนะครับ 2.19 ประตูต่อนัดซึ่งเยอะมากนะฮะแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาเป็นทีมเยือนจะยิงได้แค่ 1.84 ประตูต่อนัดนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยของทั้ง2ทีมนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับยูนิยงแซงกิลุสนะครับก็คือโมฮัมเหม็ดอัมบูรานะครับกองหน้าทีมชาติแอลจีเรียที่เพิ่งย้ายมาจาก XC ลูกาโน่ด้วยค่าตัว4ล้านยูโรนะครับฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 21 เกมทุกรายการยิงไป 14 ประตูจ่ายอีก 1 โอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงมากนะครับทีมในยุโรปเนี่ยเริ่มจับตามองกันแล้วนะครับสำหรับกองหน้ารายนี้นะฮะ ในส่วนของทางลิเวอร์พูลนัดนี้น่าจะได้เห็นตัวสำรองนะครับหลายๆคนลงเล่นรวมถึงดาวรุ่งนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับตัวผู้เล่นที่น่าจับตามองน่าจะเป็นฮาวิเอเลียนะครับที่นัดที่แล้วยิงประตูชัยในเกมคริสตัลพาเลซได้ด้วยนะครับซึ่งฮาวิเอเลียเนี่ยเป็นกองกลางตัวรุกนะครับดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วเป็นกัปตันทีมนะครับชุด U21 ของทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็ผลงานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น super sub นะครับเป็นตัวที่คอยลงไปเปลี่ยนเกมให้กับทางลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ลงเล่นไปแล้วนะครับฤดูกาลนี้ 20 นัดยิง1นะครับแล้วก็จ่าย2ประตูนะครับอาจจะดูเอ๊ะทำไมยิงน้อยจังก็เพราะส่วนใหญ่เอเลียนั้นน่าจะลงเป็นสำรองนะครับคอยลงมาเชื่อมเกมเปลี่ยนเกมแล้วก็คอยสลับกับทางโมซาร่าหรือว่าทางมิดฟิลด์ตัวรุกคนอื่นๆนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับทางด้านยูนิยงนะครับยังไงเนี่ยก็ต้องเต็มที่ไว้ก่อนนะครับจะแพ้จะชนะเสมอเนี่ยไหนๆเนี่ยเล่นในบ้านแล้วนะครับต่อหน้าแฟนบอลยังไงก็ต้องเต็มที่นะครับเผื่อที่จะมีโอกาสพลิกชนะแล้วก็เข้ารอบไปได้นะครับน่าจะมาในแผน 3-4-3 นะครับมีผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับแอนโทนีมอริสเป็นกัปตันทีมนะครับกองหลังสำคนนำโดยเควินแม็กอลิสเตอร์นะครับอันนี้เป็นพี่ชายของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี มายะนะครับมาชิดะนะครับกองหลังชาวญี่ปุ่นนะครับและก็คริสเตียนบูเกสนะครับกองกลาง4คนนะครับทางขวาจะใช้คราสโตมอนเตสนะครับตรงกลางจะเป็นมัสเทียสลัสมุสเซนนะครับกับชาเลสวานฮุตเต้นะครับส่วนด้านซ้ายจะใช้เบอร์10นะครับของทีมคือลาปุซินนั่นเองนะครับ3ตัวหน้านะครับโมฮัมเหม็ดอามูรานะครับกองหน้าดาวซัลโวของทีมจะยืนทางขวานะครับตรงกลางจะใช้เควินโรดริเกสทางซ้ายเป็นคาเมรอนพูอัสตาสนะครับนักเตะชาวสเปนนะครับ มาดูความพร้อมของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับตัวที่น่าจะได้ลงเล่นนะครับน่าจะเป็นตัวสำรองผสมดาวรุ่งอย่างที่บอกนะเพราะว่าน่าจะเป็นการพักตัวหลักนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะมีศึกแดงเดือดกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับน่าจะให้เด็กๆนะครับแล้วก็ตัวสำรองลงมายืดเส้นยืดสายนะครับเจนครอปน่าจะมาในแผน 4-3 เหมือนเดิมนะครับเพราะใช้ระบบนี้มานานนะผู้รักษาประตูเควินเคลเลเฮอร์ได้กลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กองหลัง4คนนะครับแบ็คขวาน่าจะใช้โคโนบัตลี่นะครับเซนทับ2คนน่าจะเป็นจอร์เรคอนซ่ายืนคู่กับโจโกเมสนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายใช้ แชมเบอร์นะครับเป็นตัวจริงนะครับกองกลาง3คนนะครับวาตารุเอนโดจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับโดยมีเจมส์แมคคอนเนลกับเคอร์ติสโจนร่วมกันในแดนกลางนะครับแดนหน้า3ตัวนะครับฮาวิเอเลียยืนทางขวานะครับเบนโดกน่าจะเป็นหน้าเป้าในนัดนี้นะครับแล้วก็ใช้โคดิกาโปเล่นทางปีกซ้ายนะครับทัศนะนัดนี้นะครับทีมจ่าฝูงของลีกเบลเยียมถึงแม้จะมุ่งมั่นกว่าก็ตามแต่ว่าการที่จะเอาชนะนะครับแม้ตัวสำรองของลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะยากเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเพลี่ยงพล้ำยังไงเนี่ยนะครับในมานะสำรองโอ้โหตัวจริงรอเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นดีอาร์ซาร่ากาเฟนแบกอะไรพวกนี้นะครับน่าจะเสมอกันไปนะครับ1-1นะครับ หากชอบคอนเทนต์ไซต์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ของทางไปดูบอลให้ด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับเราเป็นเพจที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับในการเดินทางไปดูบอลนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับจัดทริปจัดทัวร์ซึ่งการันตีนะครับเราออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับในปี 2022-2023 นะครับแล้วก็ประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศนะครับด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า 100 แมตช์นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีตั๋วฟุตบอลจำหน่ายนะครับแบบ ทัวร์ดูบอล private นะครับตั๋วฟุตบอลเนี่ยนะครับสำหรับทีมต่างๆนะครับไม่ว่าจะแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์นะครับเรามีจำหน่ายนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับในปี 2024 นะครับเรามีการจัดทริปทัวร์ดูบอลนะครับซึ่งจะมีฟุตบอลยูโร 2024 ด้วยนะครับ World Cup เราก็ไปมาแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยโปรแกรมที่เราจะมีออกเร็วๆนี้นะครับเราขออนุญาตแนะนำ3โปรแกรมด้วยกันนะครับนั่นก็คือทัวร์ดูบอลอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะครับ 1-6 กุมภาพันธ์ 67 นะครับอันนี้เอาใจแฟนบอลอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลและคนที่อยากเที่ยวลอนดอนนะครับแล้วก็ทัวร์ดูบอลแดงเดือดนะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด 3-9 เมษายนแมนยูปะทะลิเวอร์พูลนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลของแมนยูและลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทัวร์ดูบอลลิเวอร์พูลนะครับสำหรับวันหยุดสงกรานต์นะครับ 11-16 เมษายน 67 นะครับยังไงเนี่ยสนใจทริปไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับอย่างที่บอกนะเราเป็นเพจที่จัดกิจกรรมไปทัวร์ดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเราไปกันมาหมดแล้วนะครับนั่งกันติดข้างสนามเลยนะครับทัวร์สนามแมนยูสนามลิเวอร์พูลนะครับสนามเอติฮัดของ ทางแมนซิตี้นะครับไปดูอาร์เซนอลเราก็ไปมาแล้วลาลิก้าสเปนเราก็ไปมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ให้เราด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยากติดต่อติดตามของเรานะครับแอดไลน์ gotostadiums ได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ